สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือ AI ตัวใหม่จาก Google นะครับ ชื่อ Notebook LM เราจะใช้ข้อมูลจากเอกสารร่างแนวทางการใช้ notebooklm.pdf มาดูกันว่ามันจะช่วยเรื่องการจัดการข้อมูลได้ยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ Notebook LM นี่คอนเซปต์น่าสนใจมาก คือเขาตั้งใจให้เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว ที่จะมาช่วยเราทำความเข้าใจข้อมูล แต่ที่สำคัญคือจากแหล่งข้อมูลของเราเองนะคะ ไม่ใช่ข้อมูลกว้างๆทั่วไป
อ๋อ ตรงนี้เองที่น่าสนใจ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้ว Notebook LM นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ถ้าแบบสรุปง่ายๆเลยนะคะ มันคือเครื่องมือช่วยทำวิจัย แล้วก็ช่วยจดบันทึกที่พัฒนาโดย Google DeepMind แล้วก็ใช้ AI ตัวเก่งล่าสุดของเขาคือ Gemini 1.5 Pro เป็นตัวขับเคลื่อนค่ะ
ครับ เป้าหมายเขาเหมือนจะชัดเจนมาก คือต้องการลดเวลาทำงานวิจัยเยอะ ๆ ให้เหลือแค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เน้นมาก ๆ เรื่องการทำความเข้าใจข้อมูล คือไม่ใช่แค่รวบรวมข้อมูลเฉย ๆ แต่เหมือนกับว่าเราป้อนเอกสารเข้าไป แล้ว AI มันจะช่วยเราคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ ให้เราเข้าใจลึกขึ้น เหมือนมันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ๆ ตามข้อมูลที่เรามีเลยค่ะ
โห ฟังดูดีเลยครับ แล้วอะไรที่ทำให้มันไม่เหมือนใคร ในเอกสารพูดถึงคำว่า source grounded AI บ่อยมากเลยครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะคำว่า source grounded เนี่ย หมายความว่า AI ตัวนี้เวลาจะตอบคำถามหรือสรุปอะไรให้เรา มันจะอ้างอิงจากเฉพาะเอกสารที่เราอัปโหลดเข้าไปในระบบเท่านั้น
อ๋อ คือมันจะไม่ไปหาข้อมูลข้างนอก หรือว่าแต่งเติมข้อมูลขึ้นมาเอง
ถูกต้องค่ะ มันจะไม่ไปดึงข้อมูลจากเว็บอื่น หรือคิดเองเออเอง ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่เขาพยายามจะแก้ปัญหาใหญ่ของ AI ที่เรากังวลกัน
เรื่องความน่าเชื่อถือกับเรื่องที่ AI มันหลอนหรือ hallucination ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนั้นเลย มีข้อมูลบอกว่าช่วยลดเรื่อง hallucination ไปได้เยอะมากนะคะ อย่างในการวิเคราะห์เอกสารวิทยาศาสตร์เนี่ยลดไปได้ถึง 87%เลย
โห เยอะมาก แต่ถึงยังไงเราก็ยังต้องคอยตรวจสอบความถูกต้องอยู่ดีใช่ไหมครับ
จำเป็นมาก ๆ ค่ะ อันนี้ต้องย้ำเลยถึงแม้ว่าทุกคำตอบที่ AI ให้มาเนี่ย เขาจะมี citation หรือการอ้างอิงแหล่งที่มาที่ชัดเจน เราสามารถคลิกกลับไปดูต้นฉบับในเอกสารได้เลยนะคะว่า AI เอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน
เพิ่มความโปร่งใสขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนใช้ก็ยังต้องใช้วิจารณญาณตรวจสอบอีกทีอยู่ดี โดยเฉพาะข้อมูลที่มันสำคัญมากๆอ้อแล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ความเป็นส่วนตัวค่ะ Google บอกว่าข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่เอาไปใช้เทรน AI โมเดลกลางของเขา
อ๋อ อันนี้ดีเลยครับ สบายใจขึ้นหน่อย ทีนี้พอเห็นภาพเรื่องความน่าเชื่อถือแล้ว มาดูเรื่องความสามารถจริง ๆ บ้างครับ มันช่วยให้เราทำความเข้าใจข้อมูลได้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มีความสามารถหลายอย่างเลยที่ตอบโจทย์เรื่องการทำความเข้าใจนะคะ อย่างแรกเลยคือมันรองรับไฟล์ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น PDF Google Docs Google Slides Link Web หรือแม้แต่ลิงก์ YouTube ก็ได้ค่ะ ถ้ามี transcript
ไฟล์เสียงก็ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไฟล์เสียงข้อความที่เรา Copy มาแปะก็ได้ รองรับได้สูงสุด 50 แหล่งข้อมูลเลยนะคะ ในเวอร์ชันฟรี รวมๆแล้วประมาณ 25 ล้านคำ
โอ้โห เยอะมาก แล้วฟีเจอร์ที่ช่วยย่อยข้อมูลล่ะครับ มีอะไรเด่นๆบ้าง
ที่เด่นมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็น่าจะเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้ได้เลย คือฟีเจอร์ชื่อ Audio Overview ค่ะ
Audio Overview ยังไงครับ
คือมันสามารถแปลงเนื้อหาที่เราใส่เข้าไปใน Notebook LM เนี่ย ออกมาเป็นเสียงเหมือนพอดแคสต์เลยค่ะ จะมีเสียง AI สองเสียงคุยกันสรุปเนื้อหาให้เราฟัง
โอ้โห เหมือนมีคนมาเล่าให้ฟังเลยสิครับ ดีเลย จะได้ฟังตอนเดินทาง หรือตอนที่ไม่ได้อยู่หน้าจอ
ใช่ค่ะ แล้วยังมีโหมด Interactive ด้วยนะคะ คือเราสามารถเข้าไปคุยถามตอบกับ AI ที่กำลังคุยกันอยู่ได้ด้วย แต่ฟีเจอร์นี้ยังเป็นเบต้านะคะ
น่าลองมากครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยให้เห็นภาพรวมข้อมูล
มีค่ะ มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาคือ Mind Maps ค่ะ
อ๋อ แผนผังความคิด
ใช่ค่ะ มันจะช่วยสร้างแผนผังความคิด แสดงความเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆ ในเอกสารเราโดยอัตโนมัติเลย ทำให้เราเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นมากๆ โดยเฉพาะถ้าข้อมูลมันซับซ้อน
อันนี้ก็น่าจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลย แล้วถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้ว แต่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมล่ะครับ มีตัวช่วยไหม
มีค่ะ อันนี้ก็ฟีเจอร์ใหม่เหมือนกัน ชื่อว่า Discover Sources มันจะวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็จะแนะนำแหล่งข้อมูลใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องจากเว็บมาให้เราดูเลยค่ะ
อ๋อ คือมันช่วยหาให้เลย
ใช่ค่ะ เราก็แค่ดูว่าอันไหนน่าสนใจ แล้วก็กดเพิ่มเข้ามาในโน้ตบุ๊กของเราได้เลย ช่วยลดเวลาค้นคว้าเบื้องต้นไปได้เยอะเลยค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์มากเลยครับ แล้วการเริ่มใช้งานนี่มันยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากเลยค่ะ แค่เข้าไปที่เว็บ notebooklm.google.com นะคะ แล้วก็ใช้บัญชี Google ของเราล็อกอินเข้าไปได้เลย จากนั้นก็สร้างสมุดบันทึกใหม่หรือ New Notebook แล้วก็กด Add Sources เพิ่มแหล่งข้อมูลที่เรามีเข้าไป หรือจะลองใช้ Discover Sources ให้ระบบช่วยหาก็ได้ค่ะ
ง่ายดีครับ แต่แน่นอนว่าเครื่องมือใหม่ ๆ แบบนี้ ก็ต้องมีข้อควรระวังหรือข้อควรพิจารณาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมาก ข้อแรกเลยคือ ต้องจำไว้ว่า Notebook LM เนี่ย สถานะตอนนี้ยังเป็น experimental หรือว่าช่วงทดลองอยู่นะคะ
หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือมันอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรรับประกันนะคะว่า Google เขาจะพัฒนาต่อไปในระยะยาว หรืออาจจะหยุดพัฒนาไปเลยก็ได้
อ๋อ งั้นก็ไม่ควรใช้เก็บข้อมูลสำคัญมากๆ แค่ที่เดียวใช่ไหมครับ ควรมีสำรองไว้ที่อื่นด้วย
ใช่เลยค่ะ ควรต้องสำรองข้อมูลเสมอ แล้วก็ย้ำอีกครั้งเรื่องการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ AI สรุปหรือสร้างขึ้นมาให้นะคะ
ครับผม
คุณภาพของผลลัพธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้อมูลต้นฉบับที่เราใส่เข้าไปมากๆเลยค่ะ ก็คือหลักการเดิมๆ ขยะเข้า ขยะออก หรือ garbage in garbage out นั่นเอง
เข้าใจครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อจำกัดทางเทคนิคบางอย่าง เช่นการจัดการไฟล์รูปภาพโดยตรงเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือฟีเจอร์ Audio Overview ที่บอกไป ก็ยังเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่ค่ะ แล้วก็เรื่องการปรับแต่งรูปแบบการอ้างอิงก็ยังทำได้ไม่ตามมาตรฐานต่างๆ
ครับผม ก็พอเห็นภาพรวมแล้วนะครับ สรุปแล้ว Notebook LM นี้ก็นับว่าเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพสูงมากทีเดียว โดยเฉพาะกับคนที่ต้องจัดการข้อมูลเยอะๆ หรือคนที่ต้องการตัวช่วยในการทำความเข้าใจ สังเคราะห์ข้อมูลให้เร็วขึ้น โดยมีจุดแข็งสำคัญคือเรื่อง Source Grounded AI ที่อ้างอิงจากข้อมูลของเราเอง
ใช่ค่ะ ก็น่าจับตามองมาก ๆ เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดต่อไปนะคะว่าพอ AI มันสามารถเข้าถึงสรุป แล้วก็วิเคราะห์คลังความรู้ส่วนตัวของเราได้ลึกซึ้งรวดเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบหรือเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิด เรียนรู้หรือแม้กระทั่งสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ในอนาคตไปได้ยังไง